สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่องเค้กหม้อแกงอีกแล้วนะคะ ช่องของคนทำเค้กกับหม้อแกงกับกระทะค่ะ วันนี้นะคะมาชวนเพื่อนๆทำนะคะ เมนูที่ง่ายมากๆนะคะ และลงทุนไม่เยอะนะคะ สามารถสร้างอาชีพได้นั่นก็เปียกปูนนะคะ ไม่ง้อน้ำปูนใสค่ะ ซึ่งนะคะพร้อมซึ่งมาพร้อมกับเทคนิคนะคะ ในการบีบลายให้คมค่ะ แต่ก่อนไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ค่ะ เราไปเริ่มลงมือกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใช้ใบเตยเลยนะคะ หั่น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 อย่างนี้นะคะ ใช้กรรไกรจะง่ายและก็รวดเร็วนะคะ สุดๆเลย หลังจากนั้นค่ะ เราก็เอาใบเตยนี้นะคะ ไปคั้นน้ำโดยวันนี้เราเชื่อเลือกใช้นะคะ เครื่องปั่นนะคะ แยกกากของชาร์ปนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะใช้มานานมากแล้วนะคะ คุ้มมากๆ หลังจากนั้นเทน้ำลงไปด้านบนค่ะ ปั่นเลยจ้ะ มันจะแยกกากออโต้ไม่ต้องเสียเวลานะคะ ไม่ต้องไปเสียเวลาในการกรอง ออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะคะ น้ำใสๆอย่างนี้เป็นใบเตยเข้มข้นเลยค่ะ หลังจากนั้นเลยค่ะ เรามาเริ่มทำกันในส่วนของแป้งนะคะ เราจะใช้แป้งค่ะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ น้ำตาลนะคะ และน้ำใบเตยที่เราสกัดเข้มข้นค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราใส่ถุงมือนะคะ บีบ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 ให้น้ำตาลมะพร้าวนะคะละลายหมดนะคะ นวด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 อย่างนี้เลยจ้า นวดจนได้ประมาณนี้แล้วเราใส่ น้ำโซดาลงไปเลยค่ะ น้ำโซดาหาซื้อได้ที่เซเว่นนะคะ โซดาทั่วไปใส่ลงไปเลยจ้าหลังจากนั้นเราไปตั้งไฟกันค่ะ เรานะคะตั้งไฟนะคะ ใช้กระทะเทฟลอนกันนะคะ ซึ่งนะคะเราจะกวนนะคะด้วยไฟที่ต่ำนะคะ กวนตลอดเวลาอย่าหยุดมือเลยค่ะ กวนนะคะจะสังเกต เห็นได้ว่ามันขึ้นเป็นก้อนอย่างนี้แล้วนะคะ เรากวนจนมันใสนะคะ และหนึบที่สุดนะคะ อย่าเหลวนะ เพราะสูตรนี้นะคะ เราจะต้องใช้นะคะที่บีบนะคะ ในการบีบค่ะ เรามาบีบกันเลยจ้า ความสนุกอยู่ตรงนี้ เราใช้หัวบีบแบบนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ ที่ซื้อหัวบีบนะคะ รวมถึงเครื่องแยกกากด้วยนะคะ เสร็จเราก็จะบีบบีบบีบอย่างนี้เลยค่ะ มาขั้นตอนต่อไปกันนะคะ เราก็จะใช้กระทะเทฟลอนใบเดิมนี่แหละค่ะ คั่วนะคะ ในส่วนของงาขาวกันค่ะ คั่วด้วยความร้อนต่ำอีกแล้วค่ะ จนหอมนะคะ ได้ในลักษณะอย่างนี้นะคะ ไปตกแต่งนะคะ ในส่วนของเปียกปูนที่เรามีไว้ด้านนี้ แล้วเราก็มาทำกะทิ เราจะใช้กะทิชาวเกาะค่ะ หนึ่งกล่องเลยนะคะ ตามด้วยแป้งมันสำปะหลังค่ะ และตามด้วยเกลือค่ะ คนส่วนผสมนะคะ ในส่วนของแป้งให้ละลายเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ กับน้ำกะทิค่ะหลังจากนั้นไปตั้งไฟค่ะ ไฟอ่อนอีกแล้วค่ะ คนตลอดเวลานะคะ จนนะคะ มันจะเริ่มข้นขึ้น เราก็หยุดมือนะคะ ปิดนะคะ เตา แล้วทีนี้เรามาแพ็คกันค่ะ เราใส่ถุงแบบนี้ก็ได้ หรือจะใช้แพ็คกิ้งแบบอื่นก็ได้จ้า จัดเสิร์ฟคู่กับเนี่ยเลยค่ะ เปียกปูนนะคะ แบบนี้ได้นะคะ ซึ่งเปียกปูนตัวนี้นะคะ เราสามารถสร้างรายได้ได้รวมถึงนะคะ ทำบุญได้ต้นทุนต่ำมากๆค่ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ